สวัสดีครับพยาบาลใหม่วังไฮหมู่ที่สามแจ้งมาให้ทราบนะครับผม วันที่สิบสาม สิบสี่นะครับผม จะมีการ จับสลากชิงโชคนะครับผม ราคาบัตรกับบัตรละร้อยนะครับ พยาบาลแจ้งมานะครับผมจะมี บัตรแค่ ร้อยห้าสิบบัตรแค่นั้นนะครับผม รางวัลก็สิมีรางวัลใหญ่ครับก็สิมีอยู่ ตู้เย็น ครับผมหนึ่งเครื่องครับผม แล้วก็ ระนาด ครับผมที่นั่งของตีครับผมสองตัวครับผมก็สิเป็นพัดลมครับผมสองตัว และกาน้ำร้อนสามตัวครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมบัตรละร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับผม มีจำนวนจำกัดครับผมคือทำมาแค่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อพยาบาลหรือผู้ซอยพยาบาลได้เลยนะครับผม